สวัสดีครับ วันนี้ สี่ ธันวาคมครับ ผมมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ที่ชานชาลาที่ สี่ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดแสดง รถไฟพระที่นั่งครับ เพื่อให้ประชาชนได้ชมกัน ลองไปดูกิจกรรมกันนะครับ นี่ครับ รถไฟพระที่นั่งก็ได้มาจัดแสดงเป็นขบวน ขบวนไว้นะครับ แต่ละตู้เนี่ย แต่ละขบวนก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ มี เป็นอย่างตู้นี้ก็เป็นตู้พระที่นั่ง กลางวัน อ่า ดูนะครับ พระที่นั่งกลางวัน พระที่นั่งกลางวัน แต่ว่า ไม่ได้ไม่ทราบว่าทาง พระบรมวงศานุวงศ์ได้ใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้ ตู้พระที่นั่ง กลางวันและบรรทมด้วยนี่ครับ ถัดไปก็ต้องเป็น ตู้พระที่นั่งที่ บรรทมกลางคืน ถ้าเราเห็นสมัยก่อนนะครับ ภาพสมัยก่อนก็จะ มีที่พระองค์ท่านเคยเดินทาง ไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกร ในต่างจังหวัดนะครับนี่ นะฮะ ก็พาทุกท่านเยี่ยมชมดูนะครับ ทางข้างหลังนี้ แล้วก็ก็จะมี ประชาชนนะครับนู่นทางนู้น ชานชาลาอื่นนะครับ ชานชาลาที่สี่นะครับ ข้างบนที่เห็นทางนู้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรงแรมราชธานี เป็นโรงแรมราชธานีนะครับ ซึ่งที่นี่เคยมีโรงแรมอยู่แต่ว่ายกเลิกไปนะครับ แล้วก็ถ้าดูบริเวณรอบๆนี้นะครับ ผมจำได้ว่าอันนี้มีพระบรมสาธิสลักษณ์
โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่ในชานชาลาที่เก้าโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ของ สมเด็จพระ
ขณะนี้ขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกเที่ยวหมดเวลา
พระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ผู้ให้
สิบสามนาฬิกา
กำเนิด รถไฟนะฮะ
กำลังถอยเข้าเทียบในชานชาลาที่เก้า
ถ้าที่เห็นดูเนี่ยนะครับนี่ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดถอยพ้นจากขอบขาวของชานชาลาที่เก้าด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ชานชาลาเนี่ยคล้ายๆกับที่แฟรงก์เฟิร์ตครับ ที่เยอรมันนะฮะผมมาดูศึกษาดูก็ค้นว่าเออใช่ ในหลวงรหกเนี่ยมาสร้างหัวลำโพงตรงเนี้ยก็คือคล้ายๆกับ ดึงแบบมาจากที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันเลยก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ของผมนะครับ